ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอมาเจอกับเจนิดคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะ กับเช้าวันเสาร์เออใช่ไหมวันนี้วันเสาร์เออ นะก็วันที่แปดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะอื้อฮือเดินทางมาไวเสียเหลือเกินอันนี้ก็เป็นเติม แรกของวันนะจ๊ะพี่จ๋าในเวลา เก้าโมงสี่สิบแปดนาทีนะจ๊ะนะมาสายหน่อยจ้ะพี่จ๋านะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยการอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปเนาะเติมแรกก็ทุนน้อยๆก็พอจ้ะพี่จ๋าดู Lucky ไลฟ์เกม Lucky วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋านะใครที่เปิดเข้ามาแล้วก็กัดก็กดล่าสุดก็กัดก็กดไลค์คลิปให้เจ๊ด้วยเด้อพี่น้องนะขอบคุณอย่างยิ่งที่เอ็นดูเจ๊นิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย กับ bet หนึ่งนี่แหละจ้ะพี่จ๋ากับห้าสิบ auto ไปเลยจ้ะพี่จ๋านะก็เช่นเคยจ้าคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนาะควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เนาะ ก็แบบดูได้กดไลค์ก็พอจ้ะพี่จ๋านะ ช่วงนี้มาลุ้นกันว่าใบพัดใบชัยจะลงให้ไหมเพราะว่าช่วงนี้ใบพัดอุ๊ยพูดไม่ถึงขาดคำแต่มาน้อยหน่อยต่อด้วยข้าวปั้นกับวายจ้ะพี่จ๋าสี่บาทโอ้ my god ดอกนี้สวยจัดไปเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้แหละ ที่รอคอยว่าซ่าน ไปไปให้สุดไปให้สุด มา super mega เปิดได้สวย เก้าสิบบาทไปให้สุดไปให้ไกล วันก่อนเล่นได้เยอะก็นั่นแหละหมดแล้วไม่พูดดีกว่าเศร้าหายไปหนึ่งวันก็คือก็คือรู้สึกว่าตัวเองใช้เงินหมดเร็วกับการเล่นอะไรอย่างงี้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ก็ยังดีที่ว่ามันเป็นเงินเย็นเงินที่แบบเราได้กำไรจากส่วนนี้มาแล้วเราไปเล่นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ อู้ อู้ยังไงก็ bet หนึ่งเข้าฟรีเกมฟรีใจเอาสิวะ เอาสิวะ มา ขอให้ได้ขอให้โดน จัดไป ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกตามการติดตามนะจ๊ะพี่จ๋าที่เอ็นดูเจนิดคนนี้เนาะ ไป เอ้ยบ่ได้เป็นตาบ่ได้เป็นตาบ่ได้วะ เป็นตาบ่ได้วะเอ้ยอะ ยังไงก็โอ้โฮสุดยอดเดี๋ยวนี้แม่งแจกฟรีเกลือ บ่อยมาก แจกฟรีเกลือบ่อยมากพี่น้อง ไม่จ่ายสักบาทนะเจ๊เจอบ่อยมากเวลาเข้าฟรีเกมแล้วไม่จ่ายสักบาทอะงงมาก อื้อฮือเป็นอย่างงั้นไปนะ มาเอ๊ยยะ อิหยังเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ดีเลย์อะไรก่อนถามจริง อ้าว อย่างงี้ก็มี เอามา ได้ลุ้นรอบสองติดต่อกันเลย เป็นแบบแปลกๆนะ ไปต่อ มาจ้ะ โอ้โฮ รอบนี้ไม่ได้ก็คืองงนะ ช็อตฟีลนะ มันผิดเพี้ยนตรงไหนถามจริง Oh my god Oh my god อย่างงี้ก็มี ใครเคยเจอเคสนี้บ้าง ใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้าง อ้าว นะ ยังไงก่อน ยังไงก่อน เออ ยังไงก่อน ไปให้สุด ไปให้สุด แน่จริงอะ ถ้ามันจะผิดเพี้ยนอะ ไปให้สุด ฮี่ เลยอยู่ดี มาคูณอย่างเดียวจัง ไม่จ่ายเช่นเคยจ้ะพี่จ๋านะ จ่ายเป็นสตางค์ไม่ถึงบาท งงไหมล่ะ โอ๊ย น่าเกลียดเกิน วีนองฟรีเกม นี่มันฟรีเกลือชัด ๆ นี่มันฟรีเกลือ ใครเรียกว่าฟรีเกม ฟรีเกลือ ไปลุ้นกันต่อที่ bet หนึ่ง เจ๊ว่า ห้าสิบ ออโต้มันยาวไปนะ หรือยังไง คิดว่าไง ล่าสุดเหมือนตีกับใจตัวเองนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบ เออ คลิปที่พูดคุยคนเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วแต่รอให้พี่น้องคอมเมนต์แล้วได้ค่อยได้อ่านนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เออ ก็คือจะทำอะไรก็คือทำไปเลยไหม <chuckles> มีการไปถามเขาฟีลแบบ เหมือนตัวเองแบบไลฟ์สดอยู่นะ เออ จริงๆก็อยากไลฟ์สดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เผื่อที่จะได้แบบพูดคุยกันแบบ real time นะจ๊ะพี่จ๋า อยากให้เจ๊เล่นเป็นอะไรก็จะเล่นให้ อย่างงี้เนาะ เดี๋ยวว่าจะทำสักวันแหละ แต่พูดอยู่นั่นแหละว่าจะทำ ไม่ทำสักทีจ้ะพี่จ๋า เพราะว่าไม่เห็นพี่ๆมาคอมเมนต์เลยว่าอยากให้ทำนะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำดีไหม ก็ทำแล้วไม่มีเพื่อนคุยนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นแต่เหงาเหมือนเดิมเนาะ มา ขอเล่นเป็นห้าเลยแล้วกัน อื้อฮือ ยังไงก่อน ยังไงก่อน เออ จัดไป วันนี้อาจจะมานานหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า เพราะว่าสายๆเช่นนี้ เอา ทำธุรงธุระเสร็จแต่เช้าแล้วก็มาทำคลิปจักนิดจักหน่อยจะ จะได้ไปทำงงทำงานที่มีการมอบหมายให้ พระคุณแม่มอบงาน หมายงานมาให้ทำอีกแล้วจ้ะพี่จ๋านะ หลายคนอาจจะงงว่าเจ๊มีเวลาไหนมาเล่นเนาะ เพราะว่าเจ๊มีธุรกิจที่บ้านนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ช่วยงานบงงานบ้าน ก็เลยแบบมีเวลาหน่อยนะจ๊ะ อุ๊ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กด กดเพลินเหลือเกิน กดเพลินเหลือเกิน โอ้ my god ยังไง เป็นตามหมดเทาวะ โอ้ my god เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง เอายังไง จบเกมเลยไหม หรือยังไง หรือไปเติมมาใหม่ ไหนๆก็ไหนๆก็มันหมดหมดไปเนาะ มัวแต่พูดหันมาอีกทีตัวเองจะหมดเฉยจ้ะพี่น้อง เออ มาตอนนี้จัดไป เออ สามสิบเอ็ด โอ้ my god คิวมาสวย ยี่สิบเอ็ด บาทจ้ะพี่จ๋า อุ้ย เมื่อกี้พูดแล้ว แล้วคือมือก็กด แล้วตาก็ดูเกม แต่ไม่ดูยอดเงิน พระเจ้าช่วย เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง งงเป็นไก่ตาแตกนะ ไปจ้ะพี่จ๋า โอ้โฮ ล่าสุด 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 โอ้โฮ Super Mega มา งงนะเมื่อกี้อะ เฮ้ย มา bet หนึ่งได้ Super Mega ขนาดนี้ก็คือแบบสุดยอดเลย ขอเล่นสัก bet ห้า เมื่อกี้ bet ห้าไม่ได้ขอเล่น bet เก้าเลยแล้วกันนะ วัดใจกันไป มา สิบโยกจ้ะ เฮ้ย มา มา เฮ้ย มาให้ลุ้นแต่ไม่ลงก็งงเป็นไก่ตาแตกไปเลยสิจ๊ะ ล่าสุดลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วจ้ะ ยังไงเอ่ย อุ๊ย แมวทองมาเต็มขนาดนี้ จัดไป เอ่อ เอ่อ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เกินคาดพี่น้อง เฮ้ย ช็อต feel ช็อต feel มาก Super Mega bet เก้า จัดไป เมื่อกี้แมวทองมาแบบ โอ้โฮ เออ ให้มันโชคช่วยเสียบ้าง มา เจ๊อยากลองซื้อที่ bet ห้า อืม ไม่เอา bet bet ห้าไม่ดี เปิดมาเมื่อกี้ไม่สวยเลย ขอซื้อที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋า มา ดูกันมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทของเจ๊จะได้ไหม โอ้โฮ เมื่อกี้ก็คือหมดเหลือ สิบเก้า บาท แล้วอยู่ดีๆก็ได้กับ bet หนึ่ง เพราะว่าจริงๆมันเหลือแค่นั้นแล้วแหละ bet ต่ำสุดก็แค่ แค่นั้นแล้วแหละนะ แล้วฟลุกมาได้ที่เท่าไรเมื่อกี้ Super Mega ร้อยหกสิบ กว่าบาทจ้ะพี่จ๋าเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาที่ bet เก้า ช่วยชีวิตเวอร์นะ bet เยอะก็ได้เยอะนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเรื่องไลฟ์สดเรามาคุยกันอีกทีนะจ๊ะพี่จ๋า อาจจะมี plan ทำเร็วๆนี้เนาะ แต่กลัวทำแล้วแบบไม่มีคนดูก็เป็นตาเหงาเด้ มา ป๊าบเขาให้จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่จ๋า ป๊าบเขาให้ แต่ถ้าไลฟ์สดก็ต้องเป็นช่วงดึกๆเนาะ ก็จะเป็นตาเหงาเด้ ก็กลัวคนเขานอนกันเนาะ อุ๊ย ลงทุน มัวแต่พูด ไม่ดูเกมเลย ดูอีกทีเงินเหลือ เจ็ดบาทยี่สิบ สี่ร้อยกว่าบาทเมื่อกี้ เป็นไง ช็อต feel ที่สุด เล่น bet หกนี่แหละไป ขอเป็นสัก สามสิบ auto หมุนจ้ะพี่จ๋านะ ขี้เกียจกด ให้มันได้อย่างนี้ สำหรับใครที่ชอบคอมเมนต์ถามว่าเจ๊เล่นเจ้าไหนอะไรยังไงเนาะก็โอเคจ้ะพี่จ๋าเจ๊ตอบยังนะ <chuckles> เออเจ๊ตอบไปแล้วนะบางคนบางคนอาจจะตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้องนะ ก็จริงๆเจ๊ก็ทำการแบบแปะลิงก์แปะอะไรให้อยู่เด้อคือก็คือยังไงวะคลิปไหนเล่นอันไหนก็จะแปะอันนั้นให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเผื่อเผื่องงกันเนาะ หรือไม่แน่ใจก็ทักมาถามกันได้จ้ะ นะ ไม่ไม่มีอะไรจะกัก อย่าไปคงอย่าไปเครียดนะ ไปจ้ะ เออ Super Mega bet หกได้อยู่ ไต่เลยไหมพอแล้วมั้ง auto หมดอะไต่ดีกว่า มา ขอเล่นสัก bet สิบ กดมือไปก่อนแล้วกัน สักสามสิบอืมเยอะไปสิบ auto ก็พอแล้วจ้ะ อย่าไปครงอย่าไปเครียด ยังไงเอ่ย bet สิบยังไงเอ่ย ขยับสู้ดีกว่า มา ยังไงเนาะเออ K กับ J มาจัดไปวัยสรุ่นสองร้อยหกสิบสี่บาท Oh my god A มาต่อจ้ะพี่จ๋าป๊าบเขาให้นี่แน่ร้อยสี่สิบสี่สวยเป็นไรกับเลขสี่ก่อนถามจริงดอกนี้ต้องให้แล้วไหมโอ้ เออมันต้องอย่างนี้ bet เยอะต้องได้เยอะถูกแล้วถูกแล้ว แปดต่อจัดต่อจัดต่อไม่พัดไม่ใจจัดต่อ เออๆ ไปจ้ะพี่จ๋ามันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้แหละเออมาโอ้โฮ bet ยี่สิบเอาเรื่องสุดยอดจ้ะพี่น้องนะไปต่อ ไปต่อกันยาวๆเลยวันนี้ ขอเป็นสักสิบ auto ไป อย่าไปครงอย่าไปเครียด เออขอให้เป็นคืนวันที่ดี ไม่ต่อจ้ะแต่อยากซื้อว่ะเดี๋ยวหลับก่อน เอาสักซื้อสัก bet แปดนะ มามึนเนาะหรือไม่ซื้อดีหรือยังไงเฮ้ยๆทะเลาะกับใจก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะซื้อ <laughs> งงเป็นไก่ตาแตกแบบนี้ก็มีนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะทะเลาะฟีลแบบเอ่อขาวดำนะซ้ายขวาทะเลาะกันนะ มา รอบนี้มาดูกันว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่ก็จะไม่ซื้อแล้ววันนี้จะไม่ซื้อกับเกมใดๆทั้งนั้นเออเกมใหม่ที่มานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเจ๊ลองเล่นแล้วเด้อพี่น้องนะเมื่อคืนได้อยู่นะแต่ไม่ได้ทำคลิปลงนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะว่าเล่นตอนตีสองแล้วนะไม่อยากพากย์เนาะกลัวจะเสียงดังรบกวน คนในบ้านนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เออเพราะว่าเดี๋ยวมีเสียงกวนเดี๋ยวก็เรียกใช้เดี๋ยวเรียกนู่นเรียกนี่ก็เลยไม่ได้พากย์นะจ๊ะพี่ว่าพี่จ๋าเนาะเพราะเล่นดึกแล้วก็เลยเล่นโอเคได้อยู่เนาะก็เล่นนี่แหละเจ้านี้แหละเจ้าค่ายเดียวกันกับที่เล่น Lucky ตอนนี้นะจ๊ะ โอ้โฮหกร้อยเป็นตาบ่ได้คืนว่ะแต่ก้อนโตมาสองร้อยสี่สิบหกบาทจ้ะพี่จ๋านะ ยังไงก็ถ้า Lucky ไม่ถูกโฉลกกับ พี่ๆก็ไปเล่นเกมอื่นดูเด้อนะเขาก็มีให้เล่นหลากหลายค่ายอยู่นะจ๊ะพี่จ๋าแต่พยายามเลือกค่ายที่ดี ค่ายที่เข้ากับตัวเองค่ายที่จ่ายหนักแต่ตอนนี้ลงทุนไปอ้าวขาดทุนอีกแล้วไม่ซื้อแล้ววันนี้ไม่ซื้อแล้วไป ไต่ไปเลยพี่น้องนะขอเล่นสัก bet สามสิบไม่ได้เล่นนานแล้ว อย่าไปครงอย่าไปเครียด ถ้าเล่นแบบเล่น bet หนักเราก็ถ้ามันแตกนะมันก็ได้เยอะไงแต่ถ้ามันไม่แตกมันก็จะหมดเร็วหมุนไวเหมือนกันนะ มาสิบสอง ขอสิบ auto ไป Oh my god Oh my god เจมา จัดต่อไม่ลงจ้ะ ยังอยู่ต่อที่ bet สามสิบ ยังจะสู้ คีมาจ้ะ ปาบคอยนี้เนี่ยยี่สิบสี่บาท ใบพัดใบใจ เออสิบแปดบาทก็มา เจมาต่อจัดไปสิบแปดต่อ โอเค โอเคอะไรก่อน ไม่ไหวบอกไหวลงก่อนเนาะ ลงก่อนเนาะเล่น bet สิบไป สิบ auto ไปกดมือดีกว่า มีความเถียงกับตัวเองแล้วล่าสุดแต่กดมือก็ไม่ work ไหม มาสิบหมุนป่ะ ถ้ามีอะไรผิดแผนจะได้เปลี่ยนให้ทัน มามามาเจกับ Y เอ้ยแปดบาท จัดต่อไหมพี่น้อง ไปต่อไปต่อสิจ๊ะ คิวมา เจต่อเอ้ยหนึ่งบาทก็เอา ก็ต้องเอาแหละเออ สิบ auto ไป Oh my god เป็นตาเงียบเท่าวะ ยังไงก็ยังไงเอ่ยเอ้ยก็หมดโชว์ไปเลยสิจ๊ะ ก็หมดโชว์ไปเลยสิจ๊ะ มา scatter ลงเถอะ ลงแล้วช่วยจ่ายด้วยนะ ไม่ใช่ลงแล้วจ่ายแบบ หกสิบ สตางค์ ลงแล้วไม่จ่ายสักบาท งงไหมล่ะ เออ โอ้โฮ แล้วลง ห้า ตัว ลง ห้า ตัว bet สิบ ไป ขอให้ได้ ขอให้โดน จังหวะตกหลุมรัก ไปจ้ะพี่น้อง bet สิบ ป๊าบเขาให้คูณ หก จ้ะพี่จ๋า แต่ยอดยังไม่มี มา สองโยก สองโยกแล้วนะ ว่าไงตอนนี้ เคมากับ Y จัดไป หกสิบ บาทจ้ะพี่น้อง มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ มา อื้อฮือ ยี่สิบสี่ ได้อยู่ ไปต่อ ได้อยู่ที่แปลว่าได้แหละ นั่นแหละ ไปต่อจ้ะพี่จ๋า คูณ สิบสี่ แล้ว ยังไงต่อ ป๊าบเข้าให้ ครึ่งทางจ้ะพี่จ๋า จัดต่อ เออ สีนี้ว่าไง นี่แน่ เจมา เก้าสิบ บาท โอเค อุ๊ย สามร้อย เออ ไปให้สุด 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 แล้วไงต่อ มั่งมีศรีสุข ไปจ้ะ สามร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋า ถือว่าสวย ยังไงก็มีได้มีเสียเนาะ สุดท้ายท้ายสุด โอเค รอบนี้ไม่ฟรีเกลือแล้วแหละนะ เพราะว่า สอง รอบที่ผ่านมามันเกลือไปแล้วนะ แต่ bet สิบ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ตั้ง สิบสอง โยกเนาะ โอเค คำขี้เดคำตด ปรับดีกว่า เล่น bet หนัก ๆ ห้าสิบ ไปเลยเปล่า อุ๊ย ๆ พระเจ้าช่วย ช็อตเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นทันไหมเมื่อกี้ โอ้โฮ เป็นไปได้ยังไงก่อน super mega มาจ้ะพี่จ๋า สามพันสี่สิบ บาท สวย ปรับเลย ปรับไปสู้เลยไป เอาสักแบบ อ๋อ ยังไง ยังไงล่ะ เล่น bet หนัก ๆ ดูบ้าง bet หนัก ๆ ก็คือ bet ร้อย หนักไหม หนักแหละ ไป นะ ต้องพยายามเล่นค่อย ๆ ไต่นะจ๊ะพี่จ๋า อย่าวู่วามเนาะ ไม่ใช่มีทุน เก้าสิบ เล่น bet สิบ หมดนะจะบอก สิบ ออโต้ ไม่ สามสิบ ไปเลย โอ๊ย โอ๊ย ตะคริวกินขา ขาชาแล้วล่าสุด Oh my god ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย bet ร้อย โอ้โฮ ย่ำแย่อยู่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หมดอย่างไว ลงอย่างไว อื้อฮือ ไม่เอาแล้ว bet ร้อย โอ๊ย เก้าโยด เก้าโยกก็มันหมดไป ใบพัด แปดสิบ บาทจ้ะพี่จ๋า Oh my god scatter ยังไงมาให้ลุ้น มาให้ลุ้น เฮ้ย ส่อแวว ลงดีกว่า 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 ขอเล่น bet เก้าดีกว่า เก้าหน้าเก้าหลัง โอ๊ย ขาชา ขาชาจ้ะพี่จ๋า จัดไป ดอกนี้มา เจ๊ว่าเล่นสัก สามสิบ auto แล้วจะหยุดเล่นแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่านั่งนานขาชาแล้วพี่น้อง โอ้โฮ กะว่าจะมานั่ง นั่งเล่นนานๆ ตอนนี้เหน็บกินขาพี่น้อง Oh my god โอ๊ย เจ็บชาไปหมด โอ้โฮ เป็นเกาต์แล้วมั้งล่าสุด โอ้โฮ คือตอนนี้ขยับตัวไม่ได้จ้ะพี่จ๋า ฟีลคนแก่เวอร์ อายุก็ไม่ได้เยอะนะ เฮ้ย มา auto นี้หมดเจ๊พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว จาก หกพัน ตอนนี้เหลือ พัน กว่าบาท โอเค ดีกว่ามัน ดีกว่ามันจะไปไกลกว่านี้เนาะ จากที่ได้เป็นไม่ได้เด้ทีนี้ อ้อย ขาชา ขาชา ของแท้พี่น้อง อื้อฮือ กระดิกตัวนิดเดียวเอง มา โอ้ โอเคจ้ะพี่จ๋านะ ถือว่าวันนี้ได้กำไรอยู่ ได้กำไรเยอะแล้วแหละ จากที่มันจะได้เยอะกว่านี้ แต่เจ๊ไม่หยุดนะจ๊ะพี่จ๋าเล่น bet ร้อยเมื่อกี้หมด หมดอย่างไว โอเค จบที่ bet เก้านะ ถือว่าได้กำไรแบบเหนาะๆมาเลยแหละนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ แต่ต้องขอตัวก่อนดีกว่า เพราะว่านั่งนานไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้โฮ กะว่าจะเล่นนานๆสักหน่อย ทำคลิปนานๆ นานๆสักหน่อยนะจ๊ะ นะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างยิ่งที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยเด้อพี่น้อง ใครที่เผลอเข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามช่องก็ฝากกด Subscribe ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า